3 9 โอ้แต่กดเลข6มือไปโดนเลข9มาด้วยมันให้เรียบร้อยเลย สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 EP ที่ 43 กันแล้วนะฮะวันนี้เนี่ย หลายคนก็คงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผ่านไปตั้งสัปดาห์นึงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยหรือนะฮะก็จริงๆแล้วเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะเรียกว่าตอนนี้นี่คืองานทับตัวมากๆคือแทบไม่มีเวลามาเล่นเกมเลยนะฮะพูดง่ายๆก็ชัดเจนอยู่แล้วนะตั้งแต่คำแรกเนาะ นะฮะก็เลยวันนี้ก็จะมาสร้างร้านค้ากันต่อนะฮะรวมไปถึงก็จะมาบ่นนิดนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> บ่นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคือช่วงเนี้ยอะไรก็ไม่รู้คืองานมันแบบทับกันมากเลยอ่ะนะแล้วก็ คือคุณผู้ชมก็น่าจะสังเกตเห็นนะฮะที่ Friday Night เนี่ยออกอากาศเลทเนาะไม่ได้มาวันศุกร์ 4 ทุ่มเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยนะฮะคือ พูดแล้วมันก็ดูไม่ดีอ่ะ <laughs> ตลอดทั้งสัปดาห์ไงก็นอนดึกทุกคืนอะไรอย่างงี้แล้วก็ตื่น 6 โมงเช้าทุกวันอะไรอย่างงี้นะนอนเวลา 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนอนน้อยมากนะคือถามว่าทำอะไรโอ้ยไม่อยากจะพูดนะ ดูการ์ตูน <laughs> พูดแล้วดูแย่เลยเนาะโอ้โหเอาเวลานอนไปดูการ์ตูนเยี่ยมจริงๆนะก็เลยนะฮะทำให้ พอมาวันศุกร์อ่ะคือมันเป็นมาทั้งสัปดาห์ไงตั้งแต่วันอาทิตย์ละนะแล้วเนี้ยพอมันมาเจอวันศุกร์มันจะครบสัปดาห์นึงมันก็เลยแบบอาการเริ่มออกละโอ้ยไม่ไหวแล้วปวดหัวมากอะไรอย่างงี้คืออ่อนเพลียพูดง่ายๆนะคือทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะแค่จะกินข้าวยังกินไม่ลงเลยอ่ะนะอันนี้ก็เล่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะระหว่างนี้ก็ดูไปเนาะมานั่งฟังเพลินๆอะไรอย่างงี้นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเนาะ <laughs> คือแบบ นะมันแบบโอ้ไม่ไหวจริงๆนะฮะคือขนาดกินข้าวยังกินไม่ลงอ่ะแล้วมันรู้สึกอยากจะอาเจียนพูดสุภาพมากอยากจะอาเจียนนะเราก็ต้องพูดสุภาพนิดนึงเนาะจริงๆแล้วมันอยากจะอาเจียนมากๆเลยนะฮะแต่ว่ามันไม่ออก <laughs> มันไม่ออกตอนแรกก็นึกว่าอาหารเป็นพิษหรือเปล่าแต่พอกินยาแก้ปวดเข้าไปแล้วก็ไปนอนนะฮะก็ รู้สึกว่าการนอนครั้งนั้นน่ะมันนอนยาวนานมากนึกว่าตื่นอีกทีตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างงี้ปรากฏว่านอนไปประมาณทุ่มนึงตื่นมานึกว่าตีหนึ่งตีสองใช่ไหมปรากฏดูนาฬิกา8 โมงหมายถึงไม่ใช่8 โมงเช้านะ2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่ม เอาแบบเอ้ยนอนแบบแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวเองแต่รู้สึกว่า fresh มากนะฮะ คือถ้าพูดง่ายๆก็คือเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เมื่อคืนของวันจันทร์สิเนาะ ก็คืนนั้นนะฮะก็คือนอนแบบ <laughs> เดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นคือจริงๆแล้วมันเป็นตั้งแต่ช่วงบ่ายๆละนะช่วงบ่ายๆออกไปปฏิบัติภารกิจอีกนะฮะออกนอกสถานที่อีก นั่งรถทีนี่โอ้โห เป็นลมนะกระเทือนกระเทือน <laughs> อะไรอย่างงี้เนาะปวดหัวมากนะฮะก็เจ็บหัวด้วยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็ยัง <laughs> สู้ไหวนะฮะไม่มีใครรู้ด้วยนะเป็นคนที่แบบ acting เก่งมากแต่จริงๆก็ใครที่เป็นก็ไม่ควรนะฮะและทีนี้ก็เลย กลับมาถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำนี่ยังไม่มีแรงจะอาบแต่ก็ฝืนอาบได้สำเร็จนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็นอนไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตื่นแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นคือมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันไม่นอนครบ8ชั่วโมงอะไรอย่างงี้เนาะเหมือนร่างกายมันรู้อะว่าแบบยังไม่ถึงเวลากลางคืนนะห้ามนอนอะไรอย่างงี้เนาะมันสั่งกันอย่างงี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างงี้นะอยากจะนอนก็แบบนอนไม่หลับอะไรอย่างงี้นะฮะก็เลย ตื่นมาอีกทีมันก็ยังแบบตอนแรกที่กลับมาถึงบ้านอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้กินยาไงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนอนเดี๋ยวก็หายปรากฏว่าตื่นมามันก็ไม่หายอะปวดมากจนแบบไม่มีแรงทำอะไรเลยนะฮะ มันทรมานจริงๆนะมันไม่มีแรงทำอะไรเลยอะรวมไปถึงว่ามันรู้สึกอยากจะอาเจียนด้วยก็เลยไม่อยากจะลุกไปไหนเลยนะฮะคือมันย่ำแย่มากชีวิตโอ้ยสภาพนะทีนี้ก็เลยลงมาถึงก็กินยาแล้วกันนะกินยาเข้าไปเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปนอนข้าวเย็นไม่ได้กินนะฮะวันนั้นกินอยู่2มื้อนะ นะวันศุกร์กินอยู่2มื้อนะแล้วตอนบ่ายก็ไปออกนอกสถานที่ใช้กำลังอีกนะฮะแต่ไม่กินข้าวไม่กินข้าวเย็นแต่ก็ยังรอดมา <laughs> ก็ยังรอดมาได้นะฮะ ก็เลย ไม่ได้กินข้าวเย็นแต่ก็นอนไปเลยนะฮะคือมันแบบมันกินข้าวไม่ลงมันอยากจะอาเจียนแต่มันก็ไม่ออกอะไรอย่างงี้สรุปสุดท้ายก็เลยกินยาแล้วก็ไปนอนได้ชั่วโมงนึงตื่นขึ้นมา2ทุ่มอย่างที่เล่าไปมันเฟรชขึ้นเยอะเลยนะฮะรู้สึกว่าสดชื่นเลยนะก็รู้สึกดีขึ้นแต่ก็ยังไม่หายสนิทนะฮะทีนี้ก็ กว่าจะหลับอีกทีได้ก็3ทุ่มนะฮะทีนี้ก็ตื่นอีกทีเลยนะฮะ 6:30 วันเสาร์นะฮะโอ้รู้สึกว่า เนี่ยนะฮะก็คือกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะฮะตื่นมาวันเสาร์เนี่ยแหละนะฮะ ก็คือเนี่ยเพิ่งตื่นมาได้ไม่นานเลยนะฮะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาอัดคลิปต่อเลยนะฮะเนื่องจากว่ามีงานต้องทำต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยต้องมารีบมาอัดคลิปก่อนอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ ก็เลยทำให้ Friday Night มันเลทไปด้วยนะฮะเนื่องจากว่าคือขนาดพูดยังไม่มีแรงอะนะฮะแล้วจะเอาแล้วคือมันปวดตาด้วยไงจ้องมือถือนานๆแล้วมันปวดตาอะไรอย่างงี้นะคือมันแบบปวดไปทั้งตัวอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยไม่ได้ประกาศว่าแบบเลื่อนนะอะไรอย่างงี้นะฮะคือมันแบบไม่ไหวจริงๆนะฮะแค่พูดยังไม่มีแรงเลยนะฮะดังนั้นแล้วก็มาไลฟ์สดก็คงไม่ไหวเหมือนกันเนาะดังนั้นแล้วก็เลยหายไปแบบไม่มีปลีไม่มีปลี <laughs> ไม่มีปีไม่มีขลุ่ยนั่นเองนะฮะโอ้โห ฟังดูเป็นชีวิตที่ทรหดเนาะ <laughs> นะไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเกี่ยวกับโรคติดเชื้อนั้นหรือเปล่าที่กำลังกลับมาระบาดใหญ่กันนะฮะที่เพิ่งประกาศเป็นโรคประจำถิ่นไปไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวก็เช้าวันนี้หลังจากที่อัดคลิปนี้เสร็จก็คงจะไปตรวจนะฮะ เนาะก็คงอาจจะต้องไปตรวจนิดนึงเพราะว่าแบบ เจ็บคอด้วยเจ็บคอนี่คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการตะโกนแบบนี้นั่นแหละนะฮะคือเวลาอัดคลิปทีไรอ่ะมันจะชอบใช้เสียงดังๆไงพอใช้เสียงดังๆเสร็จปุ๊บมันก็เส้นเสียงอักเสบเนาะเพราะว่าแบบใช้เสียงดังนานเกินไปอะไรอย่างงี้นะฮะดังนั้นแล้วมันก็เลยเจ็บคอนั่นเองนะ ก็กินสเต็ปซิลก่อนออกรายการอุ้ยเขาไม่ได้จ่ายแต่ก็ ขายให้เขาหน่อยแล้วกัน <laughs> นะก็กินยาแก้เจ็บคอไปก่อนเข้ารายการนะครับเผื่อมันจะแบบช่วยชุ่มคออะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้คือ <laughs> ไม่น่าเลยนะฮะสรุปก็เลยไม่รู้นะฮะว่าที่เราป่วยแบบนี้เนี่ย มันมาจากการนอนน้อยทั้งสัปดาห์ 4-5 ชั่วโมงทั้งสัปดาห์หรือเปล่า หรือว่าเป็นที่อาหารเป็นพิษเมื่อวันศุกร์อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันมีอาการอยากจะอาเจียนด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้ว มันเป็นที่การนอนน้อยของเรา หรือมันเป็นที่อาหารเป็นพิษ แต่ทีเนี้ยหลังจากที่กินยาเข้าไปเนี่ยนะฮะ มันก็หายเลย หาย คือที่บอกไปนอน1ทุ่มแล้วตื่น2ทุ่มมันอ่ะ คือมันหายจากอาการปวดท้องอย่างอาเจียนเลยนะฮะ ดังนั้นแล้วก็น่าจะเป็นที่อาการอย่างอาเจียนน่าจะมาจาก การนอนน้อยนั่นแหละ ไม่น่าเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษนะฮะแต่ก็มีอะไรให้สันนิษฐานเยอะ คือขนาดจะแบกตัวไปโรงพยาบาลอ่ะ คือโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆนะฮะ เดินไปไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้ว จริงๆโรงพยาบาลใกล้บ้านนะ แต่ก็ยังแบกสังขารตัวเองไปไม่ไหวเลยนะฮะ คือมันแบบไม่มีแรงไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ มันแบบ แต่แล้วทีเนี้ยเวลาฟังเสียงอ่ะ อันนี้เล่านิดนึง ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่จริงๆแล้วมันปวดหัวด้วยเนาะ มันปวดแบบตุบๆเลยอ่ะนะ ทีเนี้ยพอได้ยินเสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเสียงคนบ่นเนี่ยมันจะรู้สึกเครียดอ่ะ เนาะ เคมีในสมองหรือเปล่าไม่รู้นะ มันจะรู้สึกเครียดมากเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ รู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะ เงียบๆดิ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะ บ่นเข้าไปอะไรอย่างงี้เนาะ ดูเป็นคนดีเหลือเกินนะ โอเค อ่ะ บ่นเรื่องการไม่สบายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ้าว สวัสดี สวัสดี เองจะออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าออกนะ เฮ้ย เฮ้ย ออกได้ปะ มันออกได้ปะ มันจะออกได้ปะ เฮ้ย ออกไม่ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ออกไม่ได้ สุดยอดไปเลยนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการขนย้าย villager นะฮะ ไป ที่นู่นกันนะฮะ โดยที่เราก็จะทำการทำ lectern ใหม่เลยแล้วกันนะฮะ lectern คืออะไร ก็คือเป็นแท่นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีขาย bookshelf ไหม มีไหม มีไหม โอเค มี bookshelf ขายนะฮะ จริงๆแล้วอะ overall อันนั้นอะFriday night เนี่ยนะฮะ คือเราแลกของ villager แบบบ้าระห่ำมากนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่แลกให้ก็จะเป็น Epixan เองนะ โวนี้เราไม่ค่อยได้แลกของเลยนะฮะ ก็ ของก็นะฮะ มีน้อยอย่างที่เห็นเนาะ ก็เราไม่ค่อยแลกของอะไรเลยนะฮะ อย่างนั้นแล้วของก็เลยมีน้อยหน่อยนะ โอเค ซ่อมอุปกรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้มาเท่านี้เองเหรอ ได้มาแค่ 12 เล่มเอง แม่ ทีนี้นะฮะ ในการทำ lectern นะฮะ เราจะต้องมีอะไรเนี่ย slab slab ก็เอาไปเลย ปึ๊บ lectern ได้แล้วนะฮะ 12 อัน โอเคนะฮะ lectern นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ สำคัญมากนะ เป็นสิ่งของคลาสสิกนั่นเองเนาะ เนื่องจากว่ามันแลกสมุด enchant ได้มันดีอ่ะ ดีปะล่ะ เราก็จะได้ตี enchant อะไรอย่างงี้ จะได้ไปฆ่ามังกร ฆ่ามังกร มังกร <laughs> ฆ่ามังกรได้อะไรอย่างงี้เนาะ นะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะนะฮะ ดังนั้นแล้วเราจะเอาสองฝั่งเลยแล้วกัน นี่ อ่ะ ตั้งไปเลยนะฮะ ตั้งไป ตั้งไปโอ้ มันตั้งยากนิดนึงนะ เพื่อความสวยงามไง เราก็อยากจะแบบทำแบบนี้เนาะ นะ เรียบร้อยนะฮะ ขาดอีกเท่าไหร่ 2 3 4 ขาดอีก4อัน4อัน ซีอาน เมืองซีอาน ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ โอเค แตก emerald ออกมา แล้วก็ไปซื้อกันเถอะนะ emerald หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว หมดแบบ หมดแล้วจริงๆ ซ่อม อันนี้นิดนึง หาคุณพี่ คุณพี่ขาย โอเค คุณพี่ขาย แล้วก็รับซื้อนะฮะ อ่ะ มา ตกใจนึกว่าไปยืนบน fence นะฮะ อ่ะ โอเค เราก็ทำ lectern ไปเรียบร้อยนะฮะ สวยงาม ทีนี้เนี่ย แล้วอีก2ร้านที่เหลือเอาไว้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นร้านแลกเหล็กเนาะ เหล็กนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เราปั๊มได้เยอะไง เราก็แลกเหล็กได้เยอะด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ รวมไปถึงว่าเราน่าจะทำอีกอันนึงก็คือเป็น butcher นะฮะ เพราะอะไร เพราะว่า butcher เนี่ยนะฮะ มันให้ เนื้อเรานะ มันขายอาหาร อ๋อ เรา butcher เราไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวเราเน้นเป็นในเจ้าตัว cleric ใช่ cleric นักบวชนะฮะ เราจะใช้ cleric เนาะ เพราะว่ามันจะได้แลกที่ enchant ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นขวด enchant อะ enchant bottle นะฮะ รู้สึกว่า O apostrophe เนี่ยนะฮะ มันจะย่อมาจาก of นะฮะ of bottle of enchant อะไรอย่างเงี้ยเนาะ enchant o bottle enchant of bottle เหรอ จำไม่ได้แล้วนะ ก็ประมาณนี้ก็คือมันเป็นแปลว่าของอ่ะนะ ก็คือเป็นขวด enchant เป็นเขาเรียกอะไร เป็นขวดสำหรับ enchant อะไรอย่างเงี้ย มันจะชื่อประมาณนั้นน่ะเนาะ นะ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้ว ไอ้เจ้าแท่งไฟอยู่ไหนอะ blaze rod อะ blaze rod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  เอา blaze rod อยู่นี่นะฮะ ทำไปกี่อันดี เอาไป เดี๋ยวนะ ไปดูก่อน <laughs> ไปดูก่อนนะนี่กี่ล้านนะ ทำไมไม่ดูมาตั้งแต่แรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนาะ งงกับชีวิตอีกแล้วนะ โลกเรามันก็ดูยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะ ฟาร์มอะไรต่างๆไม่ค่อยมีเลย ฟาร์ม creeper ยังไม่มีเลยนะ อุ้ยแมวตกใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ้อ 8 ล้านนะฮะ โอ้หยิบมาเป๊ะเลย แหม เหมือนรู้ว่าต้องใช้เท่านี้นะ หยิบมาเป๊ะเลยจริงๆนะ โอเคนะฮะ เราไม่มี cobblestone <laughs> นี่ยังมี cobblestone อยู่นะฮะ เราก็จะทำไป 8 อัน brewing stand นั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เราแบบ enchant มาอะไรนะ ซื้อสมุด enchant เป็นที่เรียบร้อย ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาซื้อขวด enchant กัน ซื้อไปทำไม ปักทอดผิดแนวเปล่า รู้สึกปักทอดผิดแนวแฮะ ปักท็อตผิดแนวนะปักท็อตผิดแนวแก้ไขนิดนึงเพื่อความสวยงามนะ หลังจากที่เราแบบช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะฮะทีนี้ไม่มีเลเวลในการที่จะเอามาตี enchant ทำยังไงดีนะเราก็จะมาที่ช่องนี้นะเสร็จแล้วก็มาซื้อช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้เนาะ นะมาซื้อพวกแบบขวด enchant ปั๊มเลเวลกันอะไรอย่างงี้นะฮะทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าแบบ รู้สึกว่าเงินหมดไม่มีเลยไม่มี emerald ติดตัวเลยก็มาที่ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะทำเป็นร้านแลกเหล็กเราก็ไปหยิบเหล็กจากตรงนั้นมาแล้วก็เอามา ทำไม กล่องหายนะฮะ <laughs> มันดูตลกไปเลยนะพอกล่องหายทีนะฮะหลังจากที่เราได้เหล็กมาเสร็จแล้วก็มาแลกช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้เนาะเราก็จะได้เงินนะฮะเอาไปแลกของต่อนั่นเองมันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะก็เป็นวัฏจักรนั่นเองนะเป็น cycle เนาะทีนี้เดี๋ยวเราต้องใช้เตียงด้วยโอ้โหเตียงไม่ยากเลยนะแต่อย่างแรกฮะไอ้แลกเหล็กนี่มันใช้อะไรนะไอ้ตัวแลกเหล็กแลกเหล็ก อะไรเนี่ย tool smith นะฮะมันต้องใช้อะไรเนี่ย น่าจะใช้อันนี้ปะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น่าจะใช้เป็นบล็อกนี้นะฮะเป็นอัปเกรดเกรีย นะ อัปเกรดพิมพ์นิดนึง search นะอัปเกรด มันชื่ออะไรอะบล็อกอะบล็อกมันชื่ออะไรก่อนเดี๋ยวนะF3 นะฮะไม่ต้องทุบนะ F3 เอาแล้วก็ดูนะฮะนี่ smithing table นะ ไปยากอะไรเนาะ smithing โอ้ถูกแสนถูกถูกแบบถูกมากๆด้วยนะฮะอันนี้มัน น่าจะทำ data pack เนาะให้สามารถที่จะแบบ craft slab แล้วกลับมาเป็นบล็อกได้อะไรอย่างงี้เนาะน่าจะทำแบบนี้นะงงอยู่ทำไมไม่ทำโอเค เดี๋ยวค่อยไปทำ data pack แล้วกันนะ เพื่อความสะดวกสบายกับชีวิตแต่ตอนนี้เราก็แตกไม้ชิ้นใหม่ไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องใช้เหล็กด้วยเนาะ เหล็กนี้ต้องเอามาทั้งหมด16อันเนื่องจากว่าจะทำsmithing table ได้1อันจะต้องใช้เหล็กทั้งหมดเท่าไหร่นะเมื่อกี้ดูอยู่ ต้องใช้เหล็ก2อันนะต่อ1 smithing table เนาะโอเคเราก็แตกไม้มานิดนึงเอ้ยไม้มีอยู่ไม้มีอยู่ไม้มีไม้มี ไม้อะมีอยู่โอเคนะได้มาเรียบร้อยแล้วอุ้ยอุปกรณ์แต่ละอย่างทำง่ายมากๆนะฮะชีวิตรู้สึกว่า easy เนาะเหล็กมีเยอะแยะน่าจะเกิดแก่จะตายคล้ายๆกันไม่ใช่ไม่เกี่ยวเนาะเหล็กเรามีเยอะมากนะอวดนิดนึงมีเยอะมาก <laughs> เนาะ ปักท็อตไม่สวยอีกแล้วนะเราต้องเอาอุปกรณ์ไว้ด้านนี้ นะวางอุปกรณ์ไว้ด้านนี้ ทีนี้มันจะออกมาได้ใช่ปะ เดี๋ยวนะเรารู้สึกว่าเราจะวางผิดนิดนึงแฮะ หรือเปล่าเดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยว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 นะระวังอะไรอยู่ฮัลโหล ไม่คือเราควรจะมีเตียงให้แล้วก็ให้มันมีที่วิ่งเล่นตรงนี้ก็พอแล้วนี่ ก็พอแล้วนี่ก็พอแล้วนี่อะไรของเรา อะไรของเรา อะไรของเราไม่รู้นะฮะอ่ะ ตรงอ้าวไปไหนแล้วเนี่ยโอ้นะจริงๆแล้วตอนนี้ยังปวดหัวอยู่เลยนะฮะแต่ว่าก็มาไลฟ์ไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่มาไลฟ์นะก็มาอัดคลิปไว้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาทำงานทีหลังอะไรอย่างงี้นะ เนาะ โอเค เล่าซะยาวเลยเจ็บคอ รู้สึกว่าเจ็บคอมากนะ อ่ะโอเคนะ ตอนนี้ก็อาจจะทำเป็นสแลบนิดนึงกั้นไม่ให้มันออกมาอะไรอย่างงี้ อ่ะจริงๆแล้วทำแค่นี้ก็ได้แล้วล่ะ นะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสแลบอะไรอย่างงี้เนาะ ก็สวยงามละ จริงๆแล้วเราให้มันมีที่วิ่งเล่นมากกว่านี้ก็ได้นะเนี่ย โอ้ มันใช้เป็นขวานเหรอ มันใช้เป็นขวานเราเพิ่งรู้นะ เราตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ก็อาจจะทำเป็นสแลบเนาะ สแลบไม่ให้มันออกมาอะไรอย่างงี้นะ เราย้ายหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อความสวยงามเนาะ ย้ายออกมานิดนึงนะ ย้ายออกมาจิตแจ่มใสนะ ย้ายออกมาหน่อยเนาะ เพื่อกันไม่ให้มันออกมาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวข้างในเราจะไปวางเตียง เตียงเอามาจากอะไรนะฮะ ทำมาจากขนแกะ ขนแกะเรามีแกะเยอะมากนะ บอกเลยเนาะ ไม่ยาก ไม่ยากนะ โอ้ย เจ็บคอ <laughs> ทำทำไม งง จะตะโกนทำไมเมื่อเจ็บคอนะ อ่ะ สปอนเซอร์ยาแก้เจ็บคอเขาได้ <laughs> เนาะ โอเคนะฮะ อ่ะ แล้วทีนี้ เราย้ายนิดนึง ย้ายก่อน ย้ายก่อน สักครู่ สักครู่ ทีนี้เนี่ย บอกก่อนเลยนะฮะว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ จะเป็นการที่แบบไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมากนักนะฮะ จะเป็นงานชิวๆก่อน เนื่องจากว่าเดือนนี้รวมไปถึงต้นเดือนหน้าด้วยนะฮะ ก็คือ เดือนนี้ไปถึงต้นเดือนหน้ามันจะแบบ งานหนักหนาสาหัสกับชีวิตมากนะฮะ ทรมานจิตทรมานใจอะไรอย่างงี้เนาะ ดังนั้นแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เน้นการที่แบบมาเล่นเกมเยอะอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าเราไม่ไหวจริงๆนะฮะ ดังนั้นแล้วสัปดาห์นี้อาจจะต้องขอไป ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องขอไปก่อนนะฮะ อ่ะ โอเค แล้วก็มาเล่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ดูไปเพลินๆก็ได้นะฮะ ก็มานั่งฟังเราเมาส์กันอะไรอย่างงี้ <laughs> นะ คือจริงๆแล้วอะ ส่วนตัวนะ เป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านมาก โอ้ย ฟังแล้วดูแย่มาก คือเวลาได้ยินเรื่องชาวบ้าน ถึงมันจะไม่เกี่ยวกับเราก็ตามอะ แต่พอเวลาเราฟังแล้วแบบ มันก็สนุกดีอะไรอย่างงี้ ถึงมันจะไม่เกี่ยวกับเราอะนะ แล้วก็มานั่งฟังกันก็ได้นะ มานั่งฟังเรื่องชาวบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้เองนะฮะ <laughs> ดูแย่มากนะ เนาะ โอเคนะ เราก็วางไปแบบนี้ เรียบร้อยนะฮะ หวัดดี ทีนี้เนี่ย ตรงนี้เราจะต้องกั้นนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาล่า Villager เข้าไปแล้วกันนะฮะ แล้วเราก็จะเสร็จสมบูรณ์สำหรับร้านค้าแล้วเนาะ นะ เร็วไหม เร็วไหม เร็วมากเนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อ แฟนทอมยังไม่เกิดหรอกมั้งนะ หวังว่าแฟนทอมจะยังไม่เกิด สาธุยังไม่เกิด น่าจะนะ โอเคนะ เราต้องเชื่อมรั้วนิดนึงเนาะ ไม่ให้มันออกมาได้อะไรอย่างงี้นะ ก็จะทำเป็นออกแนวคุกๆหน่อยอะนะ เพราะว่ามันก็อยู่ในคุกจริงๆนั่นแหละเนาะ <laughs> เราจะขังมันไว้อย่างนี้แหละนะฮะ ส่วนหลังคาก็เปิดกว้างไปได้เลยนะ ไม่มีปัญหาเนาะ ให้มันแบบได้รับอากาศบ้างอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆมันก็ออกมาไม่ได้เนื่องจากว่าเฟนซ์สูงสักขนาดนี้นะ มันก็คงออกมาไม่ได้อยู่ละเนาะ โอเค ทำต่อไปเรียบร้อยนะยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงเกือบจะเสร็จละเกือบจะเสร็จละอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะ fence เสือด้วยเอาไปใช้ในโอกาสหน้าแล้วกันนะเอาไปทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอา fence ไปทำอะไรเยอะแยะถามก่อนเอา fence ไปทำอะไรเยอะแยะนะเอาไปทำเฟรนช์ฟรายไม่ใช่ไม่เกี่ยวเนาะโอเคเรียบร้อยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาวาง slab อะไรอย่างงี้เนาะแล้วประเด็นคือเราจะเข้าไปนอนยังไงให้มันรวดเร็วแย่งเตียงมาแล้วกัน ลบลบ นี่เตียงฉันนี่เตียงฉันโอเคหลบเรียบร้อยนะขอบคุณมากที่หลบให้เจ้าของโลกนะ เราก็ถือว่าเป็น god ในเกมนี้เพราะว่าเราเป็นคนสร้างโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> นะเนี่ยก็เป็นพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่วิลเลเจอร์ไม่ค่อยฟังพระเจ้าสักเท่าไหร่เลยนะอาจจะมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า <laughs> ไม่เกี่ยวเนาะเราวางเป็นอะไรก็ได้วางไปเถอะเนาะ เพื่อความเร่งรีบนะฮะแล้วก็ไม่ต้องสวยงามมากก็ได้นะ จริงๆแล้วถ้าเราตัดสีไม้เนี่ยน่าจะสวยเลยนะแบบใช้ไม้ birch หรือว่าไม้ อาคาเซียอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะสวยเลยนะฮะแต่ว่าเราก็ใช้ไม้โอ๊กไปเถอะนะขี้เกียจเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ slab เราเหลือเยอะมากนะไม่รู้จะทำอะไร เนาะแล้วเดี๋ยวเวลามันล่าวิลเลเจอร์เข้าเราค่อยทุบไอ้นี่ออกเราก็ค่อยปิดนะทีนี้วิลเลเจอร์ก็จะออกมาไม่ได้แต่เราจะเข้าไปได้นะด้วยการกดปุ่ม shift นั่นเองเนาะสุดยอดนะเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือเราจะไปทำเตียงกัน ว่าแต่เชียร์เราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะอุปกรณ์เชียร์ของเรานะฮะเราจะไปเชียร์ทีมไหนดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอุปกรณ์เชียร์ของเรา เชียร์ไม่มีทำไงนะฮะวิ่งไปฟาร์มเหล็กฮะเพราะอะไรเพราะว่าเหล็กเราฟรีไงเย้ <laughs> ทำฟาร์มเหล็กมาแล้วคุ้มมากนะฮะดังนั้นแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมทำกันเนาะอันนี้เป็นฟาร์มที่คุ้มมากส่วนข้างในนี้อาจจะเหลือไว้แค่ butcher กับ farmer อะไรอย่างเงี้ยเนาะเหลือไว้แค่ตัวที่อาจจะเอาไว้เพาะพันธุ์ <laughs> เพาะพันธุ์เมล็ดพืชกันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้ ตายละเรียกซะนะเราอาจจะเอาไว้เพาะพันธุ์เนาะ เราก็อาจจะเอาไว้แบบเลี้ยงตัวที่อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะเหล็กรู้สึกจะเยอะเกินไปนะเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ ทำ shears มา8อันไหวไหม ไหวไหม มันเต็มแล้วเราคืนเหล็กเราคืนเหล็กเหล็กคืนยังไงคืนอย่างนี้คืนอย่างนี้ลืม <laughs> ไม่ได้ใช้นานนะลืมว่าคืนยังไงโอเคมันก็จะลงเข้าสู่ระบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะฟาร์มเหล็กนี่พอเราทำมันอัตโนมัติมันก็จะสะดวกสบายอย่างเงี้ยมันของก็จะปั๊มขึ้นมาให้เรื่อยๆนะพอเราหยิบเหล็กมาเกินแล้วก็โยนลงไปมันก็กลับเข้าไปสู่ระบบให้อัตโนมัติอะไรอย่างงี้ชีวิตสบายมากนะ นะอย่าลืมทำกันนะฮะฟาร์มเหล็กเนาะฟาร์มเหล็กนี้เป็นฟาร์มที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะโอเคเก็บของนิดนึงเก็บยังไงเอ่ยของเต็มแล้วเก็บยังไงเอ่ย เราทำกล่องขึ้นมานิดนึงนะฮะผสมไม้กันด้วย เราวางไว้ตรงไหนดีเราวางไว้ ตรงนี้แล้วกันนะวางแบบลักไก่ไปก่อนเนาะทำไมเราเป็นคนแบบนี้เนี่ยลักไก่ลักไก่ เราชอบรักไก่นะฮะเรารักกินไก่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะพูดไปเรื่อยเนาะอีกอย่างนึงคือต้นไม้มันก็โตเร็วด้วยนะฮะโตเร็วยังไง เอาตรงไหนมาโตเร็วเราก็ใช้ bone meal ก็ได้เครื่องปั๊ม bone meal เราก็มีอยู่ที่ฟาร์มเหล็กไง นะถึงมันจะได้ bone meal มานิดๆหน่อยๆแต่ก็คือ bone meal อะเอาไงอะเอาไงอะ เนี่ยนะฮะโอเคมือถือร้องอีกนะฮะทำไมไม่ปิดเสียงนะโอเคเราก็ตัดไปเลยนะฮะทีนี้เนี่ยเราต้องใช้ขนแกะเท่าไหร่เนื่องจากว่าแต่ละช่องมันมี8แล้วเรามี4ช่อง8 4 32 8 8 2 16 8 3 8 3ถูกแล้ว32 32คูณ3ได้เท่าไหร่อ่ะคูณเลขกันเลยนะฮะอ่ะ ใช่ไหมเราพูดถูกปะเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว32คูณ3นะเพราะว่าเราต้องใช้ขนแกะต่อ1เตียงก็คือ3ขนแกะเอามาคูณกัน3 2 6 3 3 9โอ้ เอ้ยเอ้ยสุดยอดสุดยอดมากคือจะกดเลข6แต่ว่ามือไปโดนเลข9มาด้วยแล้วเป็นไงมันให้เรียบร้อยเลย96เหมือนรู้อะสุดยอดมากโอ้โห คือยังไงงงนะคือจะกดเลข6ไงจะทดเลขไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะพอกดปุ๊บนะมันมาให้เลยอัตโนมัติอะนะคือมือมันไปโดนเลข9ด้วยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ย น่าจะนิ้วไปลงเลข9ก่อนมันก็เลยพิมพ์ออกมาเป็น96ให้เลยอัตโนมัติ เฮ้ยสุดยอดนะ ดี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 เอาลบ64นี้เหลือเท่าไหร่เหลือ2 9ลบ6เหลือ3ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะนะน่าจะใช่เนาะใช่ปะเดี๋ยวนะกดเครื่องคิดเลขกดไม่มั่นใจในตัวเอง นะ64ถูกแล้ว32นะเดี๋ยวก็ใกล้ครบแล้วนี่เนาะแล้วก็เก็บต่อไปนะฮะแป๊บเดียวเห็นไหมเราทำมาทำไมเยอะแยะเชียร์เนี่ยเราทำมาทำไมทำมาทำไม เรียบร้อยครบนะฮะสุดยอดมาก ครบแบบเป๊ะๆด้วยเนาะจริงๆแล้วมีฟาร์มแกะแทบไม่ได้ใช้เลยไม่เคยแตะเลยด้วยซ้ำมาพูดง่ายๆไอ้อะเราติดคำว่าชอบพูดง่ายๆถ้าให้พูดง่ายๆอะไรอย่างงี้เนาะเราติดคำนี้ไปแล้วอะทำไงดีเนาะ นะก็คือโอเคแล้วล่ะนะชีวิตเราก็สบายขึ้นเยอะเลยนะ มีฟาร์มนู่นฟาร์มนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆแล้วมีปีกนี่จะดีกว่านี้มากนะเราจะบินได้เร็วมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่เรายังไม่มีไง <laughs> นะยังไม่มีไง โอเคเราแตกไม้ออกมาโอ้ยเพียงพออยู่ละนะอุ้ย เอ้ยโยนทิ้งไม่ได้โยนทิ้งไม่ได้ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะเราก็วางเตียงเข้าไปอย่างงี้เนาะ เราน่าจะไต่ปีนขึ้นไปนิดนึงนะปีนขึ้นไปนิดนึงปีนขึ้นไปอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็วางอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องเดินออกเดินออกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ไต่บนรั้วนี้เอาซะเลยนะง่ายดีชีวิต easy มากนะเรารอบนี้เราให้ที่ยืน villager มันเยอะหน่อยแล้วกันเนาะสงสารมันนะฮะมันอยู่แคบๆมาหลายซีซั่นละนะตั้งแต่ Skyblock มาจนถึงFriday Night แล้ว <laughs> มันอยู่แบบทรหดกับชีวิตมานานแล้วนะฮะให้มันอยู่สบายๆหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวขนแกะค่อยมาทุบเอาก็ได้นะจริงๆแล้วขนแกะต้องใช้กรรไกรในการตัดนะมันจะเร็วมากเนาะไอ้บล็อกขนแกะ นะโอเค ขั้นตอนการสร้างร้านค้าเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดละ แต่ขั้นตอนที่มันจะยากคืออะไร นั่นก็คือการลากวิลเลเจอร์เข้านั่นเองเนื่องจากว่ามันแบบมันซุกซนน่ะ และอย่างหนึ่งคือวิลเลเจอร์เราอาจจะไม่พอนะฮะ เราอาจจะต้องลากกันหลาย EP กันเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าแบบวิลเลเจอร์ไม่พอไง ดูในสภาพในฟาร์มเนี่ยมีอยู่กระจึ๋งหนึ่งนะ จะไปเอาวิลเลเจอร์ที่ไหนมาเยอะแยะใช่ปะเออนะ เตียงหมด เตียงหมดก็ไป craft เพิ่มสิรออะไร เนาะ เราอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะฮะในกว่าที่เราจะสามารถให้มันมีวิลเลเจอร์ได้ครบอะนะฮะ เพราะว่าแบบมันวุ่นวายกับชีวิตด้วยอะเอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าฟาร์มที่เรามีอยู่ปัจจุบันมันเล็กมากอะนะฮะดังนั้นแล้ววิลเลเจอร์มันก็มีน้อยอะเนาะ เออเราก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะ ไม่ถึงแฮะ ไม่ถึง ขนแกะเราจะขาดไปเตียงหนึ่งเพราะว่าเราเอามาวางหมดแล้ว <laughs> ลืมไปว่าเราเตรียมขนแกะมาจำนวนพอดีจะเอามาวางเป็นบล็อกอย่างนี้ไม่ได้ เออ ลืมไป เออเราก็ต้องไปนั่งทุบออกเออ เศร้าเลยนะฮะ เห็นไหมมันจะขาดเตียงหนึ่งพอดีนะ เราต้องไปทุบออกนะ ทุบด้วยมือนั่นแหละนะ ระบบ manual เนาะ อ่ะทุบด้วยมือนะมันก็จะช้านิดนึงเนาะ เออ แต่จริงๆแล้วขนแกะมันนุ่มนะทำไมเราดูแล้วมันดูไม่ค่อยนุ่มเลยอ่ะ ดูดิ ดู texture ดิ มันดูไม่ค่อยนุ่มเหมือนขนแกะเลยอะเออ มันไม่เหมือนเลยอ่ะ นั่นน่ะดิทำไมมันไม่ดูไม่นุ่มเลยนะ โอเค อ้าวอ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> อะไรของเรา โอเค เตียงสุดท้ายแล้ว เย้ นะฮะ แล้วทีเนี้ยฟาร์มเนี้ยมันก็จะมีพวก iron golem มาด้วย ก็ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็ปล่อยมันให้มันเดินต่อไปนั่นแหละนะฮะ เป็นบอดี้การ์ดให้กับฟาร์มนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ อ่ะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ พอถ้าเราตั้งเป็นโหมด hard อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีบางเหตุการณ์ที่เรียกว่า zombie apocalypse นะฮะ ก็คือซอมบี้มาบุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ให้พี่ golem เขาจัดการแล้วกันนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราไปปิดคลิปสวยๆนิดนึงนะ เราเดินไต่เต้าขึ้นไปเนี่ยแหละนะฮะ เออ นะ ให้เห็นวิวสวยๆนิดนึงเนาะ ไอ้ทางนี้ยังไม่ได้ทุบสักทีนะฮะ มาผ่านมากี่ชาติเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค อ่ะ ถ้าวันนี้ก็คือเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 EP ที่ 43 ในเช้าวันนี้นั่นเองนะฮะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ